สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นบทความของคุณเปลวสีเงินเขียนลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ชื่อเรื่องว่าพรุ่งนี้ไม่เคยมีอยู่จริง และผาดอุ๊งอิ๊งว่าที่นายกหญิงเพื่อไทยไปแล้วเมื่อวานวันนี้มาแลพิษกันบ้างต้องบอกว่าเที่ยวนี้ทักษิณเอาจริงจริงขนาดควักหัวใจคือเอาลูกสาวมาวางเดิมพันถามว่าอุ๊งอิ๊งมีแววจะได้เป็นนายกไหมตอบแบบไม่ต้องคิดได้เลยว่ามีขนาดยิ่งลักษณ์เป็นได้ก็ไม่มีใครในประเทศนี้อีกแล้วที่จะเป็นนายกพรรคเพื่อไทยไม่ได้นอกจากส่งลูกมาเป็นเดิมพันชีวิตสุดท้ายแล้ว ยัง rebranding พรรคเพื่อไทยใหม่ทั้งหมดเอาสีน้ำเงินทิ้งไปเป็นเพื่อไทยแดงทั้งแผ่นดินชัดๆภายใต้โลโก้สโลแกนพรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ประชาชน ถ้าใครจำลายมือทักษิณได้จะรู้พรุ่งนี้เพื่อไทยเขียนด้วยลายมือทักษิณเองนี่ไม่ใช่การครอบงำพรรคเพื่อไทยแต่เข้าสิงโดยตรง เอาละก่อนคุยเรื่องอื่นมาดูกันก่อนอุ๊งอิ๊งลงสนามได้รับคำสั่งโค้ชคือพ่อให้มาทำหน้าที่อะไร ก็มาดูบางตอนจากคำเปิดตัวของเธอละกันประมาณนี้เป็นที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมอยากใช้ประสบการณ์คนเจน Y เข้ามาร่วมกับพรรคเพื่อไทยเพื่อพัฒนาโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ได้มีความหวังความฝันทำความฝันให้ของเขาได้เป็นจริงอยากปฏิรูป3เรื่องหลักคือ 1. ปฏิรูปการศึกษา เพราะการเข้าถึงเทคโนโลยีน้อยมาก 2. ปฏิรูปเทคโนโลยีต้องเข้าถึงเทคโนโลยีให้มากกว่านี้ 3. ต้องส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังเหมือนเกาหลีบราซิลญี่ปุ่น เฉพาะเสรีภาพทางความคิดในฐานะของลูก ของคุณพ่อที่ไม่เคยลืมบุญคุณแผ่นดินไทยไม่เคยลืมพี่น้องคนไทยที่ไม่เคยลืมท่านและคุณพ่อหวังว่าจะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้งและกราบผู้มีพระคุณ ทั้งหมด ของเรื่องซุกอยู่ตรงบรรทัดสุดท้ายนี่แหละคือพ่อส่งลูกเข้ามาด้วยภารกิจสำคัญสุดยอดพาพ่อกลับบ้าน ก็เข้าใจคนเป็นพ่ออย่างทักษิณรู้ทั้งรู้ว่าสัตว์ดุร้ายโหดอำมหิตที่สุดคือสัตว์การเมืองแต่เพื่อตัวเองจะรอดยอมส่งลูกเข้ากรงสัตว์นึกย้อนจึงไม่แปลกใจทำไมทักษิณ จึงเอาหุ้นชินคอร์ปซึ่งเหมือนคุกซุกไว้ที่ลูกได้อย่างเลือดเย็น เห็นคนในพรรคพูดประจำเพื่อไทยเป็นสถาบันการเมืองสวนทางนี่ก็ทนโท่อยู่ว่าเพื่อไทยเป็นพรรคเพื่อตระกูลชินวัตร 100% มีใครคนนอกตระกูลได้เป็นนายกบ้างล่ะยกเว้นสมัครสุนทรเวชคนเดียวที่หลอกให้มาเป็นขัดตาทัพแล้วก็เชือดทิ้งปล่อยให้ตายโดดเดี่ยว นอกนั้นนายกของพรรคเป็นตัวทักษิณเองบ้างนายสมชายผัวเจ๊แดงซึ่งเป็นน้องเขยบ้างและยิ่งลักษณ์น้องสาวเลือดชินวัตรโดยตรงบ้างก็หลอกคนโน้นคนนี้มาเป็นหัวหน้าพรรคอย่างคราวนี้เอาหมอชลน่านขึ้นก็ไถนาการเมืองให้นายไปแต่พอเก็บเกี่ยวหัวหน้าไถนากินหญ้ากินฟาง ส่วนข้าวคือเก้าอี้นายกเจ้าของนาส่งคนในตระกูลเอากระบุงมาโกยใส่ยุ้งใส่ฉางนี่ก็ส่งอุ๊งอิ๊งมาจอโดยทาสผู้ภักดีในพรรครวมทั้งหมอชลน่านรู้ทั้งรู้ว่าเขาหลอกแต่ยินดีให้หลอกต้องยอมรับนับถือว่ายางทักษิณเหนียวกว่ายางน้ำข้าวไทย ถึงอย่างไรผมก็ต้องชมอุ๊งอิ๊งว่าเป็นลูกกตัญญูรู้ว่าไฟการเมืองมันร้อนแต่เธอก็ยินดีลุยไฟเพื่อพ่อ ฉะนั้นจากวินาทีนี้อุ๊งอิ๊งต้องทำใจทั้งจริงทั้งเท็จทั้งปราแป้งใส่ไคล้สารพัดสารพันมันจะถูกขุดประดังประเดมาที่ตัวเธออุ๊งอิ๊งนั้นใครก็รู้ว่ารักพ่อเท่ากับว่าพ่อทักษิณก็รักลูกคนนี้ถ้าอุ๊งอิ๊งรักแล้วรั้งพ่อแทนการรุนหลังพ่อลุยอุ๊งอิ๊งนอกจากได้ชื่อว่า ลูกกตัญญูแล้วยังจะได้รับการกล่าวขานจากอว ชาติเป็นอภิชาติบุตรีอีกตำแหน่งแต่ก็นั่นแหละเหนือรักทั้งหมดทั้งมวลต่อคนอื่นของทักษิณคือทักษิณรักตัวเองที่สุด ทักษิณพร้อมส่งทุกคนไปตายเพื่อตัวแต่ตัวทักษิณไม่ยอมตายเพื่อใครการรักตัวเองเป็นเรื่องดีมากแต่ถ้ามากไปก็จะกลายเป็นเห็นแก่ตัวที่สุดทีนี้ย้อนมาดูสโลแกนพรรครับการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนาปลุกเร้ากลับมาอีกครั้งกลบส้มทั้งแผ่นดินของธนาธรปิยบุตรก้าวไกลจมมิดไปเลยแต่อยากบอกว่าคนลิขิตมิสู้ฟ้าลิขิตทุกชีวิตอยู่ใต้กรรมสโลแกนพรุ่งนี้เพื่อไทยชีวิตใหม่ประชาชนที่ทักษิณลิขิตนั้นฟังดูดีอยู่หรอกแต่ใต้รอยยิ้มจิ้งจอกน่าจะเป็นพรุ่งนี้เพื่อทักษิณชีวิตใหม่ครอบครัวชินวัตรตรงตัวที่สุดแต่น่าเสียดายทั้งที่ไม่ตั้งใจแต่เหมือนกรรมบันดาลอยากบอกว่าพรุ่งนี้เพื่อไทยที่ทักษิณลิขิตนั้นนั่นคือทักษิณลิขิตชีวิตตัวเองเป็นลายแทงอนาคตสมบูรณ์แล้ว พรุ่งนี้มีใครเคยไปถึงบ้างนอกจากคนตายทักษิณก็พร่ำพูดพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะกลับบ้านมาตั้งแต่19กันยา49จนถึงวันนี้29ตุลา64รวม20ปีแล้วมั้งพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ประหนึ่งปิดแล้วเปิดเปลือกตาก็ถึงแล้วแต่พรุ่งนี้เคยมีมาถึงทักษิณสักครั้งไหม วัตถุที่ค้นพบในระบบสุริยะจักรวาลห่างไกลจากโลกที่สุดก็ประมาณ 6,500 ล้านกิโลเมตรแต่นั่นยานนิวออสรันยังไปสำรวจพบแต่พรุ่งนี้ของเพื่อไทยเพื่อทักษิณมันอยู่ไกลแสนไกลกว่านั้นยังไม่เคยมีมนุษย์คนไหนบอกได้เลยว่าเคยไปถึงวันพรุ่งนี้ตลอด20 ศตวรรษที่ผ่านมาจนมีคำถามประเภท อจินไตยขึ้นว่าพรุ่งนี้มีอยู่จริงหรือไม่สำหรับมนุษย์ก็ดีใจนะที่ทักษิณส่งอุ๊งอิ๊งมาเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อค้นหาคำตอบพรุ่งนี้ให้พรรคเพื่อไทยพรุ่งนี้น่ะพาพ่อกลับบ้านก็ขอให้อุ๊งอิ๊งโชคดีเป็นคนแรกของโลกที่ค้นพบพรุ่งนี้กลัวอย่างเดียวกลัวคำว่าพรุ่งนี้จะพาอุ๊งอิ๊ง back to the future จากบ้านขี่ม้าแกรบตามไปอยู่กับพ่อเหมือนอาปูอีกคนก็เท่านั้น แต่ผมเห็นด้วยนะที่อุ๊งอิ๊งจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรุ่นใหม่เก่าจะเข้ามาปฏิรูปการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีรวมถึงส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ก็อยากช่วยแนะนำสักนิดเพื่ออุ๊งอิ๊งจะได้รู้ว่ายุคพ่อและอาอุ๊งอิ๊งบริหารรวมกันแล้วมีอะไรบ้างเมื่อเทียบกับ7ปีประยุทธ์บริหารบ้านเมืองอยู่กับที่หรือเดินหน้าถอยหลังอย่างไรบ้างโดยเฉพาะด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและซอฟต์พาวเวอร์อุ๊งอิ๊งเงยหน้าจากหัวแม่เท้าแล้วแหงนขึ้นไปมองเหนือศีรษะดูสิจักก็จะเห็นรถไฟฟ้าร่วม20สายที่เคยมีอยู่แต่ในแผ่นพับหาเสียงคุณพ่อและอาปูวิ่งกายเป็นใยแมงมุมขยุ่มหลังคาจากในเมืองสุชาญเมืองทั้งเหนือใต้ออกตกขวักไขว่ไปหมดเห็นสถานีบางซื่อเป็นสถานีรถไฟกลางใหญ่ที่สุดในอุษาอาคเนย์มีถึง26ชานชาลาเมื่อเปิดบริการครบทุกเส้นทางจะเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางระบบรางที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดของประเทศและของภูมิภาคอุษาอาคเนย์ ทั้งรถไฟรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าเชื่อม3สนามบินสถานีกลางบางซื่อ ที่เดียวเฟี้ยวได้หมดทุกรายทุกสายยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายทางรางคุนหมิงสิงคโปร์สายเซ็นทรัลรูทซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟจากคุนหมิงจีนไปสิงคโปร์โดยสถานีกลางบางซื่อจะเป็นสถานีชุมทางในการเปลี่ยนระหว่างช่วงกรุงเทพลาวจีนสายอีสานและกรุงเทพมาเลเซียสิงคโปร์สายใต้อุ๊งอิ๊งไปขอให้คุณคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกช่วยเปิดกะโหลกทัศน์ ให้ด้วยก็จะดีให้เขาพาไปตระเวนดูแต่ละโครงการ EEC จะได้รู้ว่าตอนนี้ไทยเราก้าวไปรอศตวรรษที่ 21 แล้วทั้ง S-Curve New S-Curve ด้วยนวัตกรรมอุตสาหกรรมและระบบ 5G ไปไกลเกินกว่าจินตนาการสัมภเวสีที่เอาแต่ผายลม ให้บรรดาสาวกดมในคลับเฮาส์แต่ละวันอุ๊งอิ๊งช่วยไปบอกคุณพ่อว่าเลิกเอาแต่โม้บอกให้ลูกพรรคลงมือทำสักครึ่งอย่างที่ประยุทธ์ทำวันนี้โดยไม่ต้องแบ่งกันกินให้ได้ซะก่อนแล้วบางทีนะ พรุ่งนี้อาจจะมีแสงฉานสำหรับเพื่อไทยเพื่อทักษิณไปดู EEC แล้วไปกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมด้วยไปพบท่านรัฐมนตรีศาสตราจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์แล้วท่านจะเล่าให้ฟังว่าไทยเรากำลังทำดาวเทียมระดับ 50-100 กิโลกรัมและไม่เกินปี 2570 จะทำดาวเทียมที่แปรสภาพเป็นยานอวกาศไม่ใช่แค่ดาวเทียมที่โคจรรอบโลกนะแต่จะเป็นพลังงานที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ขับเคลื่อนด้วยความเร็ว 30,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าถึงระบบโคจรรอบดวงจันทร์ภายในระยะเวลา1ปีโดยมีระบบบังคับจากโลกและสดสดร้อนๆวันนี้2วันนี้ขณะที่อุ๊งอิ๊งคร่ำเคร่งบทพูดเปิดตัวโครงการพาพ่อกลับบ้านทีม Indentation Error จากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเยาวชนไทยตัวแทนประเทศไทยคว้ารางวัลชนะเลิศระดับเอเชียจากการแข่งขันเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ควบคุมหุ่นยนต์ ของนาซาบนสถานีอวกาศนานาชาติในโครงการ Akibo Robot Programming Challenge ครั้งที่ 2 เอาชนะคู่แข่งจาก 8 ประเทศ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย บังคลาเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ และไต้หวัน เด็กไทยทำคะแนนเป็นอันดับหนึ่ง นี่เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีวงการศึกษาที่กระทรวงอวโดยสวทช กับพันธมิตรช่วยกัน สนับสนุนเยาวชนไทยก็จะเห็นว่าที่อุ๊งอิ๊งบอกว่าจะเข้ามาปฏิรูปนั้น ไม่ต้องหรอกนายกประยุทธ์ทำหมดแล้ว แต่เข้ามาจริงๆแล้วก็แค่สานต่ออย่ารื้อเรียกหัวคิวก็พอแล้ว ฉะนั้นพรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ตระกูลชินวัตรก็รอพรุ่งนี้ที่ไม่เคยมีวันมาถึงไปเถอะ ส่วนวันนี้ให้นายกประยุทธ์ ใช้ปัจจุบันที่มีอยู่จริงทำงานสร้างบ้านแปลงเมืองไปอีกสักพรรษานั่นนะ ตัวนะ นี่ฮะเป็นเรื่องที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้ ผมไม่ต้องอธิบายต่อครับ